การกลับบ้านของวีรบุรุษที่ไม่มีใครต้องการ นานแค่ไหนแล้ว ที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่จากบ้านไป และไม่เคยได้กลับมาบ้านนานนับเป็นสิบสิบปี ผมเป็นคนหนึ่งในจำนวนนั้น ที่เคยทิ้งบ้านเกิดไปนานนับ10ปี โดยที่ไม่เคยกลับไป ทำให้แม่และน้องต้องเฝ้ารอ โดยไม่รู้ว่าผมเป็นหรือตาย เช่นเดียวกันที่ผมทิ้งบ้านที่ปากเกร็ดและไม่เคยกลับไปนานกว่า 3 ปี โดยที่ไม่ได้กลับไปเช่นกัน ปล่อยให้ลูกและหมาเฝ้ารออย่างโดดเดี่ยว ผมจึงเข้าใจและรู้สึกประทับใจกับภาพยนตร์เรื่อง The Return มาก เข้าใจถึงหัวอกของคนรอ และเข้าใจถึงความจำเป็นของคนที่ทิ้งไปว่ามันทรมานแค่ไหนที่ไม่ได้กลับไปบ้านเกิดเมืองนอน เหมือนดังเช่นภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เปิดเรื่องขึ้นมาอย่างเงียบงัน เพื่อเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นนักรบที่เกรียงไกรที่สุด แต่เขาจากบ้านเกิดเมืองนอนของเขาไปด้วย ภารกิจสงครามจนหายสาบสูญ ผู้คนลืมเลือน ยกเว้นเมียและลูกของเขาเท่านั้น นอกนั้นไม่มีใครในเมืองอิทากาจำได้แล้วว่า เขาหน้าตาเป็นอย่างไร เสียงพูดเป็นเช่นไร หรือแม้กระทั่งเขายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เรามาฟังเรื่องราวของเขา เรื่องเล่าที่เป็นตำนาน ผ่านวันเวลาเนิ่นนานนับพันปี จนถึงวันนี้ปีแอร์ เปาโล ปาโซลินี ผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้กำกับนักเขียนบทชื่อดัง ได้นำเอามหากาพย์เรื่องนี้ มาเล่าตอนจบให้เราได้ชมกัน ในตำนานเทพเจ้าที่เขียนเล่าในมุมมองใหม่ ไม่มีเทพ ไม่มีเทวดา ไม่มีปาฏิหาริย์ใด ๆ แต่เป็นเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้สึก เป็นคนที่มีความเจ็บปวด มีบาดแผลที่บาดลึกในใจจากผลพวงของสงครามที่เหี้ยมโหด
เขาคือโอดิซิอุส วีรบุรุษสงครามเมืองทรอย ผู้ที่เคยมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วทะเลอีเจียน แต่หายสาบสูญไปนานนับ10ปี นานจนคนทั้งเมืองเริ่มเชื่อว่า ชายคนนี้ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว แต่แล้ววันหนึ่ง คลื่นทะเลก็ซัดร่างของชายแก่คนหนึ่งขึ้นมาบนชายฝั่ง เขาผิวไหม้แดด ร่างผอมเกร็งเต็มไปด้วยแผล หอบหายใจอยู่ในชุดผ้าขาดรุ่งริ่ง ราวกับคนบ้าหลงทาง ไม่มีใครรู้ว่า ชายผู้นี้คือใคร แต่ในใจของเขา เขารู้ดีว่า เขากลับมาเพื่อเอาคืนทุกอย่าง บ้านที่ไม่ใช่บ้านอีกต่อไป ชายแก่ผู้ไม่มีชื่อ ได้รับความช่วยเหลือจากชายเลี้ยงหมูชื่อยูไมอุส เขาพาเขาไปพักในกระท่อมไม้เก่าๆ บนเนินเขาไม่ไกลจากวังหลวงอิทากา ท่ามกลางหมอกยามเช้า โอดิซิอุส มองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นสัตว์เลี้ยงของเขาถูกฆ่าทิ้งไว้กลางทุ่ง เห็นรั้วฟาร์มพังยับเยิน บ้านช่องเปลี่ยนสภาพเป็นซากเน่าเปื่อย จากน้ำมือคนแปลกหน้า วังหลวงของเขาถูกครอบครองด้วยกลุ่มชายหนุ่มหน้าใหม่ที่เรียกตัวเองว่า ผู้ขอแต่งงานของเพเนโลปี ราชินีม่ายของอิทากา ผู้ยังคงรอคอยสามีอย่างเงียบงัน ในหมู่พวกนั้น มีชายที่โดดเด่นที่สุด 3 คนได้แก่ แอนติโนอัส ผู้หยิ่งยโส เหี้ยมโหด และยึดอำนาจในวังเป็นของตัวเอง เขาชอบสั่งให้ข้ารับใช้รับใช้อย่างทาสข่มเหงหญิงสาวในวัง และทำร้ายผู้คนที่ขัดขืน คนที่สองคือยูริมาคัส เจ้าเล่ห์พูดหวานแต่แฝงพิษ เขาพยายามโน้มน้าวให้เพเนโลปียอมแต่งงานด้วยโดยใช้เล่ห์กล และทำลายชื่อเสียงเธอในหมู่ประชาชน คนสุดท้ายคือแอมไฟโนมัส แม้ดูสุภาพกว่าเพื่อน แต่ก็เลือกอยู่ข้างผู้กดขี่โดยไม่ปริปาก เขาคือผู้ที่คอยสั่งให้ทหารค้นหาตัวเทเลมาคัส เพื่อสังหารลับหลัง พวกเขาไม่เพียงแต่รุกรานวังเท่านั้น แต่ยังสั่งการให้ปล้นสะดมชาวบ้านรอบนอก ยึดอาหาร สัตว์เลี้ยง และสร้างความกลัวให้กับผู้คน พวกเขาไม่เคยเชื่อว่าโอดิซิอุสยังมีชีวิตอยู่ และหัวเราะเยาะความหวังของเพเนโลปีราวกับเป็นเรื่องตลก เพเนโลปีคือหญิงที่แข็งแกร่ง เธอใช้เล่ห์กลถักผ้าศพพ่อในยามกลางวัน และรื้อคืนทุกค่ำคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการแต่งงาน เธอยังคงเชื่อว่าสามีจะกลับมา แม้เวลาได้กัดกร่อนศรัทธาของเธอไปทีละน้อย ลูกชายของโอดิซิอุสชื่อว่าเทเลมาคัส โตเป็นชายหนุ่มแล้ว เขาแบกรับความแค้นไว้เต็มอก ไม่เชื่อว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่ ไม่เชื่อในศรัทธาของแม่ และไม่อาจอดทนต่อผู้รุกรานได้อีกต่อไป แต่เขาไม่มีพลัง ไม่มีคนข้างกาย ไม่มีพ่อเป็นที่พึ่งพิง โอเดซิอุสมองทุกอย่างด้วยความเงียบ เขาไม่เปิดเผยตัว เขายังไม่กล้าบอกใครว่าเขาคือใคร เขาเพียงแต่เฝ้ามองและรอวันที่เหมาะสม เพื่อชิงทุกอย่างกลับคืน ทู่มาเยือนในร่างคนเร่ร่อน ในวันฝนตก เขาเดินเข้าสู่วังในคราบของชายเร่ร่อน ผ้าขาดรุยคลุมร่าง แววตาเหนื่อยล้า เขาขอเพียงข้าวหนึ่งคำ น้ำหนึ่งหยด แต่ได้เศษขนมปังโยนใส่หน้า ได้เท้าถีบ ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ย แอนติโนอัสสั่งให้ข้าทาสตบหน้าเขาต่อหน้าคนทั้งวัง ยูริมาคัสเอาไวน์สาดใส่ตัวเขา และแอมไฟโนมัสเอ่ยเย้ยว่า แค่แก่จนๆที่ตายไปกับทรอยซะก็ดี ผู้ขอแต่งงานทั้งหลายหัวเราะอย่างเมามัน แต่มีเพียงหญิงหนึ่งที่มองเขาอย่างเงียบงัน เพเนโลปี มองหน้าเขานิ่งนานราวจำอะไรบางอย่างได้ กลิ่นเหือของนักรบ แววตาแห่งความเศร้า เธอไม่อาจแน่ใจจึงไม่กล้าหมัง คืนนั้นเพเนโลปีนมานั่งคุยกับชายแก่เพียงลำพัง เสียงฝนกระทบหลังคาไม้ดังเบาๆ เธอพูดว่าเธอไม่ไว้ใจใครในวังอีกต่อไป แม้แต่ลูกของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป ใจเธออ่อนล้า เธอจึงคิดจะทดลองผู้ชายทุกคนเพื่อหาผู้ที่คู่ควรกับราชบัลลังก์ เธอจะจัดการทดสอบ การยิงธนู การทดสอบธนู และคืนที่เลือดนองวัง เพเนโลปีออกคำสั่งกลางห้องโถงว่า ใครที่สามารถดึงสายธนูของโอดิซิอุสและยิงทะลุห่วงเหล็ก10ห่วงได้ จะเป็นผู้ที่เธอแต่งงานด้วย ผู้ที่อยู่ในวังต่างหัวเราะกันอย่างบ้าคลั่ง บางคนลองดึงสายธนูแต่ไม่ประดิก บางคนเหงื่อแตกจนมือสั่น บางคนปาอารมณ์ใส่ทหารเฝ้าประตู แล้วชายแก่ก็เดินเข้าไปกลางห้อง เขาขออนุญาตลอง ทุกคนหัวเราะเยาะ แต่เพเนโลปีนิ่ง แล้วพยักหน้า เขาจับคันธนูขึ้น นิ่ง ๆ หายใจเข้าลึก มือของเขานิ่งราวหิน ลูกธนูพุ่งออกด้วยเสียงฝึบไว้อากาศ ทะลุห่วงทั้ง10อย่างแม่นยำ วังทั้งวังตกอยู่ในความเงียบ ก่อนที่ชายแก่จะหันหน้าไปทางผู้ชายทั้งหมด แล้วพูดด้วยเสียงต่ำ ถึงเวลาเอาคืนแล้ว ลูกธนูต่อไปพุ่งสู่หัวใจของศัตรู เสียงร้อง เสียงล้ม เสียงอ้อนวอนลั่นห้องโถง เทเลมาคัสประโจนเข้าร่วมการสังหาร เขาเข้าใจแล้วว่าชายแก่คือพ่อของเขา พ่อลูกฆ่าทุกคนจนหมด เลือดเปรอะผืนวัง กลิ่นคาวลอยฟุ้ง เพเนโลปีร้องไห้ ไม่ใช่ด้วยความดีใจ แต่ด้วยความปวดร้าว การกลับมาของชายที่ไม่เหมือนเดิม หลังศพถูกลากออกจากวัง โอดิซิอุสยืนอยู่ในความเงียบ เพเนโลปีเดินเข้ามาหาเงียบๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีการกอด ไม่มีรอยยิ้ม เพียงคำถามเดียวที่เธอพูดด้วยเสียงเบา ราวจะหายไปกับลม ทำไมถึงไม่กลับมาเร็วกว่านี้ เขาเงียบ เขาไม่มีคำตอบ เพราะเขาเองก็ไม่อาจให้อภัยตัวเองได้ บทส่งท้ายแห่งความเงียบ รุ่งเช้าวันใหม่ โอดิซิอุสเดินออกไปยืนริมผา มองทะเลอีเจียน ที่เขาเคยล่องเรือ ผ่านศึก ผ่านฝัน ผ่านความตาย เขายืนอยู่ตรงจุดที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยนั่งลูบหัวลูกชายแล้วบอกว่าจะกลับมา วันนี้เขากลับมาแล้ว แต่ไม่มีเสียงโห่ร้อง ไม่มีชัยชนะ ไม่มีอ้อมกอด ไม่มีบ้านที่เขาจำได้ เขากลับมาในฐานะคนแปลกหน้า เขาคือวีรบุรุษที่ไม่มีใครรอ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดต้นเรื่องด้วยฉากบรรยายสั้นๆ ปรากฏบนจอว่า หลังจากสงครามที่ทรอย โดยโอดิซิอุส รับบทโดยราลฟ์ เฟนส์ได้ผ่านสนามรบกลับมายังอิตากา ระหว่างเดินทางกลับบ้าน ภาพยนตร์ได้จูงใจให้เราเห็นภาพชายผู้มีบาดแผลทางจิตใจอย่างหนัก อีกทั้งเรือนร่างก็เปลี่ยนไป กล้ามเนื้อฟิต แต่ผอมไร้ความโอ่อ่า เพราะเขาทรุดโทรมจนร่างกายเหมือนเชือกเก่าๆเส้นหนึ่ง ซึ่งเคยแข็งแรง แต่ผ่านวันเวลาจนกลายเป็นเชือกที่ใกล้ขาด ไม่ใช่ฮีโร่ในตำนาน โอดิซิอุสถูกคลื่นซัดจนหมดสติ ร่างกายเปลือยเปล่าลงบนชายหาดอิตากา แล้วถูกยูมิอุส รับบทโดยคลาวดิโอ แซนตามาเรีย ชายเลี้ยงหมู พบและพามายังคฤหาสน์ของตน ลำพังโอดิซิอุสปฏิเสธที่จะเปิดเผยตัว ชายคนนี้พูดเกริ่นว่า เขาเป็นทหารเก่าจากทรอย หลังสงคราม แต่ไม่ขอเอ่ยชื่อจริง ภาพยนตร์ไม่ได้ทำให้คุณดูเชื่อในเรื่องเทพเจ้าและสิ่งเหนือธรรมชาติ ปีแอร์ เปาโล ปาโซลินี ผู้กำกับภาพยนตร์ตัดสิ่งมหัศจรรย์ออกทั้งหมด เปลี่ยนโอดิซิอุสจากวีรบุรุษเทพให้กลายเป็นคนจริง ๆ ในมุมของมนุษย์ที่มีบาดแผลทางจิตใจ อย่างที่แท้จริงแล้วแทนที่จะเป็นวีรบุรุษเทพเหนือมนุษย์ เน้นธีม PTSD และ Survival Guilt การเน้นด้านโศกเศร้าของสงคราม ซึ่งภาวะ PTSD หรือ Post Traumatic Stress Disorder นั้น แปลว่า โรคเครียดหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญ หมายถึงภาวะจิตใจที่ได้รับผลกระทบรุนแรง หลังผ่านเหตุการณ์ที่อันตราย หรือกระทบกระเทือน เช่น สงคราม การสูญเสีย หรือความรุนแรง จึงทำให้โอดิซิอุสในเรื่องนี้ ไม่ใช่วีรบุรุษผู้ยิ้มแย้ม แต่เป็นชายผู้แบกความเจ็บปวดจากสงคราม การเดินทางที่ยาวนาน และความรู้สึกผิด จนกลายเป็นผู้กลับมาในบ้านที่ไม่ใช่บ้านของเขาอีกต่อไป